มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทอยมุก โพสต์เป็นนัย เพื่อนกันตลอดไป หรือจะมีแววรักล่มอีกคู่ เป็นอีกคู่รักดาราวัยรุ่นที่หวานกันสุดๆนะคะสำหรับคู่ของทอยปฐมพงษ์และมุกวรนิตที่ตั้งแต่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันก็สุดฮือฮาค่ะ หลังฝ่ายชายประกาศใช้สถานะคำว่าแฟนกลางวงสื่อมาได้ปีกว่าๆนะคะ ก็มักจะมีโมเมนต์ความสวีทออกมาให้แฟนๆได้กรี๊ดกันไม่หยุดค่ะ แต่ว่าล่าสุดค่ะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรักของทั้งคู่หรือไม่ เมื่อจู่ๆทั้งทอยปฐมพงษ์แล้วก็มุกวรนิตนั้น ก็ออกมาโพสต์ข้อความเป็นนัยๆกลางดึกผ่านทาง IG Story คล้ายกับความรักของทั้งคู่ได้จบลงแล้ว และตอนนี้ก็เหลือเพียงสถานะของเพื่อนที่ดีเท่านั้นเองค่ะ โดยหนุ่มทอยนะคะได้โพสต์ข้อความซึ่งแปลเป็นไทยนะคะว่า ฉันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้กับคุณ แต่ฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่อเคียงข้างคุณเสมอ ส่วนสาวมุกก็โพสต์ว่า เพื่อนกันตลอดไปจะไม่มีวันแยกจากกัน ถึงระยะทางจะทำให้เราต้องแยกจากกัน แต่ไม่มีวันแยกเราจากใจ แต่ถึงแม้จะทำเอาสงสัยหนักนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรักของทั้งคู่ และถ้าทั้งคู่จบกันจริงก็ดูท่าทางว่า รักครั้งนี้นะคะจะจบลงด้วยดีเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็แท็ก IG Story และก็แชร์ Story ข้อความดังกล่าวของกันและกัน พร้อมทั้งติดอีโมจิหน้าร้องไห้แล้วก็รูปหัวใจสีแดงอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิสโปค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ